วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ จังหวัดสุโขทัยนะครับ อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ เพื่อมากิน อาหารนะครับ ที่ถือว่าเป็นร้าน ชื่อดังนะครับ นั่นก็คือหมีข้าวพันผักนี่เองนะครับ นี่ที่เห็นนี่แหละนะครับ หน้าร้าน นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าหมีข้าวพันผักเนี่ย มีเมนูอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจ บรรยากาศภายในร้านนะครับ มีเมนูอะไรบ้าง ข้าวพันผักสุกี้ไฮโซ ข้าวพันผักไฮโซ ไข่ม้วนทรงเครื่องนะครับ นี่ที่ผมสั่งมานะครับ เป็น ข้าวพันผักไฮโซนะครับ ดู มีสัมภาษณ์นักศึกษาของผม นี่ อันนี้เมนูอะไรครับ นี่ข้าวพันผักไฮโซเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
นี่ราคา 40 บาทนะครับ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ ข้าวพันผักอย่างเดียวนะครับก๋วยเตี๋ยวก็มี นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ดี นะครับ ไปดูนะครับ
ไม่ใช่
นี่ครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับเนี่ย
อะไรนะ
ข้าวเปิ๊บ ร้านนี้เขามีหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
อร่อยไหมไม่รู้กำลังจะชิมกันนะครับ
ฉันอยากกินไอ้นั่น ถามเลยนะว่า
อุ๊ยอาจารย์หนูต้องเปลี่ยน เสียง
นี่เมนูอะไรครับนักศึกษาบอกครูที
ข้าวพันผักสุกี้ไฮโซค่ะเหมาะสำหรับคนไฮโซอย่างหนู
เอ้ายังไม่ทันทานเลยอร่อยไหมเนี่ย
อะไรอร่อยค่ะอาจารย์
โอเคนี่บรรยากาศร้านคร่าวๆ
อยากให้ดันไข่ลงไปหน่อยอยากเห็นว่ามันแบบ ข้างในมันเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดันดูว่า ข้าวพันผักไฮโซนี้นะครับ มีส่วนผสมอะไรบ้างที่เห็นแล้วนี่น่าจะเป็นไก่ทอดหรือหมูทอดแล้วล่ะ อย่างหนึ่งนะครับ ลองเกลี่ยดู เป็นอะไรเป็นอ๋อเป็นข้าวพันผักจริงๆอยู่ในนั้น
จัดให้สวยๆกันนะ